จิตดวงนี้ไม่ตาย ไม่เคยตายมาตั้งแต่กาลไหนๆเรียกว่าเป็นอนันตกาลจิตดวงนี้ไม่เคยมีป่าช้า <coughs> ทีนี้พอร่างสลายคือร่างกายของสัตว์ของบุคคลของใครๆก็ตาม หมดสภาพ สลายลงไปจิตดวงนี้ดีดออก แล้วก็ไปสร้างภพใหม่ชาติใหม่ขึ้นมา ภพใหม่ชาติใหม่นั้นขึ้นอยู่กับ <coughs> เชื้อภายใน ที่เป็นผู้บงการ คือกรรมดีกรรมชั่ว <coughs> ถ้าเป็นกรรมชั่วแล้วก็พาหมุนลงใครมีกรรมชั่วมากได้สร้างไว้ตั้งแต่ ยังไม่ตาย มีกรรมชั่วมากน้อยเพียงไรอันนี้แหละอำนาจของกรรมเนี่ย จะดันลงไปเลยถ้ากรรมชั่วมากก็ดันลงมากเท่าไรผึงทันทีเลย ขาดสะบั้นว่ามีอะไร มากีดมาขวางเลยคือผู้ทำชั่วมาก แล้วผู้ทำดีมากก็อีกเหมือนกันผึงเลยทันที นี่แหละจิตดวงนี้ไม่เคยตาย ตั้งภพตั้งชาติมากี่กัปกี่กัลป์นี่ถ้าไม่มีความดีเป็นเครื่องพยุงนะ ไอ้ภพชาติของเรานี่ยังดีนะเป็นภพชาติมนุษย์ พอขาดจากร่างกายนี้แล้ว มันอาจจะเป็นเปรตเป็นผีลงนรกอเวจีเลยก็ได้จิตดวงนี้พาไปเพราะกรรมดันไป เนี่ยถ้ามีกรรมดีก็จิตดวงนี้แหละพาไปไปตลอดจนกระทั่งถึงนิพพาน จิตดวงนี้จึงไม่เคยตาย ท่านจึงสอนให้พยายามรักษา นะเรื่องจิตใจเป็นสำคัญมากเราอย่าเห็นแต่วัตถุเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์อันนี้เป็นเครื่องยั่วหรือเป็นเครื่องหลอกลวง เป็นยาเคลือบน้ำตาลของกิเลสที่มันหลอกสัตว์โลกผู้โง่เขลาว่าปัญญาไปตามมันแล้วให้พาจมพาจม นะท่านเตือนไว้หมดเพราะเหตุไรเพราะกิเลสแหลมคมมากทีเดียว สอนเราให้โง่มากที่สุดเลย ทำจึงฉุดขึ้นฉุดขึ้น นี่เราพูดถึงเรื่องจิตมันไม่ตาย จึงทีนี้เมื่อผู้มีคุณงามความดี อยู่ภายในจิตผู้นี้มีหวัง เช่นภพชาติเกิดเหมือนกันแต่อำนาจแห่งบุญแห่งกรรมพาไปเกิด เราจะไปเกิดเองโดยลำพังเกิดไม่ได้นะ ถ้าจะไปเกิดเองลำพังเองลำพังไม่มีใครตำหนิใครได้เพราะใครก็ไปเกิดตามความต้องการของตน แต่นี่เกิดมาเพียงไงใครมีแต่ความผิดหวังผิดหวัง ไม่ค่อยมีคนสมหวังนะเพราะกรรมพาให้ไปเกิดแล้วสิ่งที่ไม่สมหวังเป็นสิ่งที่ตนอยากทำ เป็นความชั่วช้าละมกนี่จะเป็นผลให้ผิดหวังผิดหวังแต่เราอยากทำอยากทำอันนี้เครื่องล่อให้เราไปนั่นแหละเวลาคนเกิดสัตว์เกิดจริงไม่ค่อยจะสมหวังกัน จึงต้องให้สร้างความสมหวังด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีทุกคนทุกคนให้เชื่อเถิดพระพุทธเจ้าพระพุทธไม่ว่าพระองค์ใดเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วรู้แจ้งเห็นจริงสอนโลกไม่มีผิดพลาดประการใดเลย ถูกต้อง 100% เราจะเรียกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมนี่ตรัสคือทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานตรัสไว้ชอบแล้วให้พากันก้าวเดินตามนี้นี่ ถ้าเมื่อผู้บำเพ็ญตามนี้แล้วนะคือสร้างความสมหวังสมหวังให้ตัวเอง ภพชาติจะไปเกิดเหมือน โลกทั่วไปก็ตามแต่ภพชาติของผู้มีความดีงามนั้นเป็นภพชาติที่ สมหวังสมหวังรื่นเริงบันเทิงไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางด้วยอำนาจแห่งความดี เรื่องความชั่วมีให้ผิดหวังผิดหวังมากน้อยมากน้อยจนจม เนี่ยพากันจำนะ